สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูวิวีหรือพี่วิวีนั่นเอง ขออนุญาตเรียกว่าครู ขออนุญาตเรียกว่าพี่วีวีนะคะ วันนี้พี่วีวีนะคะ จะมา สอนการบวกนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ครบหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยล้านเลยก็ว่าได้นะคะ ขอนะขอน้อง ถ้างั้นเราไปดูกันเลย การบวกนะคะ ขออนุญาตมือจะสั่นๆนิดหน่อยนะคะ เพราะเราจะเปิดอันนี้กัน โอ้นี่ไงสั่นเลย วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะ การบวกนะคะ ก็จะมีเกมมาให้ด้วย พี่วิวีขอตั้งเป็นแปดสามเก้าบวกหนึ่งเจ็ดสามเท่ากับอะไร เท่ากับอะไร เท่ากับอะไร ก็ไม่รู้ เท่ากับอะไรคะ ถ้าน้องๆรู้คำตอบของอันนี้นะคะ เป็นเบอร์หนึ่ง อันนี้เท่ากับอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ มาตั้งหลักกัน แปด สาม เก้า บวกหนึ่ง เจ็ด สาม นะคะ เก้าบวกสามเท่ากับสอง สิบสอง ใส่สองนะคะ แล้วก็ทดไว้หนึ่งอย่างที่พี่วีวีเคยทำไว้ใน อี พี แรกนะคะ เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ แล้วมีทดหนึ่งเท่ากับ พี่คะ หนูเห็นว่าถ้าอันเนี้ย อันเนี้ยเห็นว่ามันไม่เท่ากันน่ะ เห็นบวกกันหนูก็คิดว่าเขียนไปสิบสองเลย ผิดนะคะ เนี่ยใช้เจ็ดบวกสาม ทดหนึ่งก็คือเอาอันนี้เป็นเปลี่ยนเป็นสี่ เท่ากับสิบเอ็ดเนาะ ก็จะใส่หนึ่ง แล้วก็ทดหนึ่งเอาไว้ แล้วก็เอาแปดบวกกับหนึ่งเท่ากับเก้าบวกกับศูนย์เป็นสิบ ก็เอาเขียนหนึ่งแล้วก็ศูนย์คำตอบนั่นก็คือหนึ่งพันสิบสองนั่นเอง เอ้ย สิบสองนะคะ ไม่ใช่สิบสี่ ถูกต้องแล้ว เย้ วันนี้ก็จะมี เกมเหรอ เกม มาให้น้องๆเล่นเหมือนใน อี พี ที่สองนะคะ มางั้นเราหยิบเกมมาเลย ติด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 ใครที่รู้ อันนี้จะเป็นของข้อหนึ่งนะ ใครๆให้เวลา ยี่สิบ วินะคะ ในการตอบคำถามอันนี้ของพี่วีวี เริ่ม หมดเวลา เดี๋ยวพี่วิจะเฉลยแล้วนะ แปดบวกเจ็ด เท่ากับสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบ สิบ สิบสอง บวก เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสอง ถูกต้องแล้ว บวกทดอีกหนึ่ง เป็นสิบสาม ใส่สาม แล้วก็ทดหนึ่ง ห้าบวกสามเท่ากับแปด ทดหนึ่งเป็นเก้า คำตอบ ใครที่ตอบมาในคอมเมนต์ว่าหนึ่ง เก้า สาม สอง เนี่ย เป็นคำตอบที่ถูกต้อง แต่ถ้าใกล้เคียงก็ถือว่าเก่งแล้วนะคะ ถือว่าทำได้ดีแล้ว ไปข้อสองกันค่ะ พี่วิก็จะให้เวลาเหมือนเดิม ยี่สิบ วิ พร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วพิมพ์ในมาในคอมเมนต์เรื่อยๆเลยนะ Ready Steady Go หมดเวลา ยี่สิบ วิ พร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตวางไว้ก่อนนะ เพราะปิวค่ะ ขอโทษนะอ๋อ พอดีพัดลมแรงเกินไป มา พี่วีก็ตั้งหลักไว้ตั้งนานแล้ว ก็คือตั้งหลักไว้แบบนี้ หกบวกหกเป็นสิบสอง ใส่สอง แล้วก็ทดไปหนึ่ง สามบวกสองเป็นห้า ทดอีกหนึ่งเป็นหก ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก คำตอบนั่นก็คือ หกร้อยหกสิบสอง ฟิว คำตอบต่อไป อันนี้นะคะ ให้เวลาเหมือนเดิมเป๊ะๆ ยี่สิบ วิ Ready Steady Go ดิ้ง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 หมดเวลามาแล้วเรามาเฉลยกันค่ะ เก้าบวกศูนย์เท่ากับศูนย์ก็เขียนเก้า แปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม ใส่ สาม ก็ทดไว้หนึ่ง เจ็ดบวก เอาเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้า รวมเป็น เก้า สาม เก้า พร้อมยังคะ เฉลยใครที่ตอบมาแบบนี้นะถือว่าถูกแล้วนะ วันนี้การบวกก็จบเพียงเท่านี้ใครถูกหมด ใครถูกหมดเนี่ยถือว่าเก่งมากอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะบ๊ายบาย แท้แท้แท้